สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะ นำภาพนะคะบรรยากาศนะคะต่อกันเลยค่ะกับเมื่อวานนะคะบรรยากาศสวยๆนะคะบริเวณริมแม่น้ำโขงนะคะเขตตำบลโคกกว้างอำเภอบุ่งคล้านะคะจังหวัดบึงกาฬค่ะวันนี้นะคะก็นำบรรยากาศสวยๆนะคะบริเวณริม โขงนะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศเทือกสวนไร่นานะคะต่างๆนะคะบรรยากาศสวยมากๆค่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะ แถวนี้นะคะก็จะมีเกษตรกรต่างๆนะคะทำเทือกสวนไร่นานะคะส่วนมากก็จะเป็นสวนยางนะคะแล้วก็สวนผสมค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะแล้วก็พืชผลไม้ต่างๆนะคะรวมถึงพืชผักนะคะเขาก็จะมีการสูบน้ำจากบริเวณแม่น้ำโขงนะคะมาทำการเกษตรนะคะแล้วก็ทำเป็นร่องน้ำนะคะสูบขึ้นมาค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะมีการทำร้านอาหารแล้วก็กระชังปลาต่างๆนะคะเพื่อนๆก็นำบรรยากาศนะคะมาฝากทุกคนค่ะ สวยๆมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะบรรยากาศช่วงนี้บริเวณบึงกาฬนะคะในเขตพื้นที่ของจังหวัดนะคะทั่วทุกอำเภอเลยก็จะบรรยากาศเป็นอย่างที่เห็นนะคะฝนก็จะตกนะคะอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อุณหภูมิปกตินะคะเพื่อนๆก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะเพื่อนๆนะคะก็ฝนตกนะคะสองข้างทางก็จะเป็นสวนผลไม้แบบผสมผสานนะคะเพื่อนๆนะก็จะมีบึงต่างๆนะคะแยกออกมาจากแม่น้ำโขงต่างหากนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวัดบึงนะคะ ก็จะติดถนนนะคะเพื่อนๆไม่ไกลจากถนนนะคะก็สามารถขี่รถนะคะทางสะดวกสบายมากๆเป็น ทาง ที่เป็นปูนซีเมนต์นะคะเพื่อนๆก็สะดวกสบายค่ะทางลาดยางนะคะไปทางริมน้ำโขงนะคะแล้วก็จะมีสวนต่างๆนะคะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆสวนผลไม้นะคะแล้วก็สวนยางค่ะรวมถึงร้านอาหารต่างๆริมโขงด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างที่เห็นนะคะพื้นที่บริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไร่นาแล้วก็เป็นสวนยางนะคะเพื่อนๆแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นสวนผลไม้ต่างๆนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะเกษตรกรในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะคะก็นอกจากทำสวนยางแล้วก็ทำสวนผลไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นพืชที่นิยมกันอีกอย่างหนึ่งที่ปลูกนะคะเริ่มจะ เพาะปลูกกันก็จะเป็นต้นทุเรียนนะคะแต่ละสวนก็จะมีต้นทุเรียนแซมนะคะเพื่อนๆนะก็ หลายปีแล้วพอสมควรนะคะ ปีสองปีสามปีนะคะ เพื่อนๆก็ ที่บ้านเราก็ปลูกนะคะ มากกว่า ห้าสิบ ต้นเช่นกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ในสวนของเรานะคะ ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณที่เห็นนี้ก็คือสวนยางนะคะ เพื่อนๆ แต่ละคนก็จะมีสวนยางกันแทบทุกครัวเรือนนะคะ ในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ แทบทุกอำเภอเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ และเราก็จะมีเขาเรียกว่า นิคมนะคะ สวนยางนะคะเพื่อนๆ สำหรับการซื้อขายนะคะ เป็น rubber seaboard ค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากในช่วงนี้นะคะ ราคายางก็ไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็เกษตรกรก็ปรับนะคะ ปรับตัวในการ ดำรงชีพนะคะ แล้วก็ปรับหน้าดินอะไรต่างๆ ด้วยการปลูกพืชผักต่างๆ สลับหมุนเวียนนะคะ รวมถึงการ ริเริ่มนะคะ ปลูกผลไม้ต่างๆนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เป็นถนนเส้น เส้น สุดท้ายเรียบโขงนะคะ ตรงไปทางด้านซ้ายมือก็จะตรงไปทางอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะคะ รวมถึงบึงโขงหลงแล้วก็ สกลนครนะคะ บริเวณด้านหน้าก็เป็นภูวัวภูลังกาค่ะ น้ำตกเจ็ดสีน้ำตกอะไรต่างๆ ตาดขาม น้ำตกอะไรต่างๆ น้ำตกถ้ำฝุ่นนะคะ ทางไปตรงนี้นะคะ เลี้ยวขวาเราก็จะตรงไปทาง หมู่บ้านนะคะ แล้วก็อำเภอ บุ่งคล้าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงไปทางบึงกาฬนะคะ หนองคาย แล้วก็อุดรธานีนะคะ ตรงไปทางนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านเรานะคะ แถวนี้เขตบริเวณตำบลโคกกว้างค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ฝนตกทั้งวันนะคะ เพื่อนๆ อากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ในเขตพื้นที่ของ อ่า จังหวัดบึงกาฬทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนน อ่า ที่สวยที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นถนนริมแม่น้ำโขงค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากขับรถนะคะ ก็ใช้ความเร็วนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็เลยใช้เป็น อ่า การถ่ายแบบ สโลว์นะคะ ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เพื่อที่จะโฟกัสภาพแล้วก็ความงามให้เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศสวยๆค่ะเพื่อนๆ นะคะ หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ก็คงจะมีความสุขนะคะ กับธรรมชาติสวยๆนะคะ ที่หญิงถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูค่ะ เขียวขจีไปหมดค่ะเพื่อนๆนะคะ รับอากาศดีๆนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ เขตอำเภอบุ่งคล้านี่ก็จะมีหลากหลายหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แต่ละหมู่บ้านนี่ก็ใหญ่นะคะ มีมากกว่า สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็พันกว่าหลังคาเรือนนะคะ แล้วก็จะมีความสะดวกสบายมากๆค่ะ บ้านแต่ละหลังนี่ก็จะมีแต่หลังใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะถือว่า มีฐานะแทบทุกคนค่ะเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากแถวนี้เขาทำสวนนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น บ้านแต่ละหลังก็เลยมีฐานะแทบทุกครัวเรือนค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสบายๆนะคะ เข้าเขตหมู่บ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักพักนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเลยไปเที่ยวนะคะ บริเวณเทือกสวนไร่นานะคะ พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศเทือกสวนไร่นานะคะ ว่าสวยแค่ไหนค่ะ ในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีศูนย์เด็กเล็กนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อนามัยหมู่บ้านนะคะ รวมถึงศูนย์ศิลปาชีพอะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอสมควรนะคะ เพื่อนๆก็หลายร้อยหลังคาเรือนนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ ทางก็สะอาดมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ดูบรรยากาศสวยๆนะคะ เอามาฝากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปนะคะ เลี้ยวไปทางนานะคะ เดี๋ยวไปดูเทือกสวนไร่นากันค่ะเพื่อนๆ เป็นไร่นาสวนผสมนะคะ กับบรรยากาศสบายๆนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ